ถ้าฉันไม่อยู่แล้ว เธอจะคิดถึงฉันไหม Sandrone ในคืนเทศกาลจันทาธิฐาน columbina เนี่ยจะต้องกลับไปที่ดวงจันทร์แล้ว แต่เราเนี่ยก็ยังพาเธอไปเที่ยวเล่นในงานได้นะ ทั้งบูธนู้นบูธนี้ หรือแม้แต่กับการไปเดทกับ Sandrone ก็ทำได้นะ เพราะนี่เนี่ยอาจจะเป็นเดทครั้งสุดท้ายของพวกเธอแล้วก็ได้ แต่พอเจอกัน Sandrone ก็บ่นใส่ทันที แต่ก็ยังใส่หูแมวมาเล่นด้วยนะ จริง ๆ แล้วก็น่าจะแอบห่วง columbina อยู่ หรือตอนชวนกันไปเล่นเกม ปากบอกว่าไม่อยากสุดท้ายก็เล่นอยู่ดี แต่สรุปก็คือ Sandrone เนี่ยแพ้ แพ้ แพ้ นี่แน่แพ้จนน้อง columbina เนี่ยอยากจะให้ Sandrone อารมณ์ดีขึ้น ก็เลยถามว่าอยากจะแกล้งคืนไหม แต่ Sandrone เนี่ยบอกว่าไม่อยากแล้วก็บ่นใส่อีกที เธอน่ะชอบทำอะไรตามอำเภอใจตลอด ทั้งร้องเพลงไปปาร์ตี้น้ำชา หนีออกจากบ้านแถมยังจะหนีไปดวงจันทร์อีก แต่เวลาแห่งความสุขก็ใกล้จะหมดแล้ว columbina ก็เลยเดินเข้าไปหาและถามว่าเราสองคนเป็นเพื่อนกันตลอดไปใช่ไหม จากนั้นเธอก็กอด Sandrone พร้อมกับบอกอีกว่าฉันจะคิดถึงเธอนะ พอ Sandrone เห็นแบบนั้นคือคิดว่าอยากจะกอดกลับไปสักที แต่เธอยังไม่ทันได้กอดกลับ columbina เนี่ยก็ไปซะแล้ว Sandrone ก็ได้แต่หันกลับไปมอง พร้อมกับพูดกับตัวเองว่า ฉันก็จะคิดถึงเธอเหมือนกันนะ columbina